ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะหลังจากที่หวยลาวพัฒนาออก แอดกะ ว่าจะ พบกันหลังหวยออกแต่ว่าไฟดับ กลัวไฟสิมากับท่านผู้ชมค่ะ ถึงแม้ว่ามันสิดึกดื่นปานใดก็สร้างแอดก็ยังยังคิดฮอดท่านผู้ชมอยู่เพราะว่า เลขของอาจารย์ อีกสำนักหนึ่ง แตกสี่ตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ แตกตรงบอบ่ตรงกับไก่คือเพราะว่ามันถือซึ่งสี่ตัวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อหลายท่านหลายคนที่มีโชคกับอาจารย์ หลายท่านหลายคนสิรู้จักแล้วว่าตอนนี้แอดสิเว้าถึงไผเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขที่ออกสี่ สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ เลขอาจารย์ไหนมาให้ครบทั้งสี่ตัวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็เลยอดบ่ได้ที่จะพบกันหลังหวยออก แล้วก็จะให้ท่านผู้ชมได้กดติดตามไว้เพราะว่า งวดต่อไป แอดจะเอาลงของอาจารย์โดยเฉพาะเลยเนาะค่ะเนาะ แอดจะเอาลงของอาจารย์โดยเฉพาะเลย สรุปร่วมกับสรุปร่วมต้องหักแต่ว่าจะลงเฉพาะ คือของ พ่อพรมจังสิก็ลงเฉพาะต่อไปของอาจารย์ก็สิลงเฉพาะคือกัน เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาหลังลาวผลลาวออก สิแม่นสำนักใดที่ท่านผู้ชม จัดแล้วมีโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะไปเมืองน้ำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางที่ เอ่อออกมือนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือ วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ตัวเลขแนวทางออกสี่ สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ เลขสี่ตัวคือ หก สาม หนึ่ง สี่ เลขสามตัวบนคือสาม หนึ่ง สี่ เลขสองตัวล่างคือหก สามนะคะ หลายท่านหลายคนมีโชคไปเนาะค่ะเนาะ ไปเมืองเรียกค่ะว่าสำนักใดเข่าสำนักใดแตกสำนักใดบ่เข่า นะคะอาจารย์เพิ่นก็สิได้ไปปรับปรุงสูตรเจ้าของ ไทเฮาก็สิได้รู้จักรู้ทางในการที่จะไปติดตามตัวเลขแนวทางต่อไปเนาะค่ะเนาะ เอามึงเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสำนักแรกของพ่อพรม ตัวเลขแนวทางของพ่อพรม พลาดค่ะท่านผู้ชมค่ะ พลาดตัวเจาะแต่ว่าตัววิ่งลูดเข่าอยู่ วิ่งลูดที่ระหว่างเก้ากับสามกับสามเข่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวเจาะบ่เข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเจาะบ่เข้า มาเบิ่งของแม่เพชรดูแม่เพชรเฉียด แม่เพชรบอกว่าห้ากับศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งห้า หกศูนย์สองห้า ปรากฏว่าเลขที่ออกคือสามหนึ่งสี่ ล่างหกสาม นะคะ เอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขของแม่เพชรจะประมาณนี้พอเขาเข้ามากงวดสองงวดสามงวดก็จะหลุดแล้วก็จะเข้าใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะตามต่อไปแม่เพชรอย่าอย่าพลาด แม่เพชรเผลอบ่ได้เด้แม่เพชรถ้าเผลอคือแตกปั๊บเลย ต่อไปของอาจารย์ธวัชชัยเข้าไหม อาจารย์ธวัชชัยเข้าตั้งแต่เลขวินนะคะนี่ค่ะ หนึ่งสี่ เข้าเลขวิน ต่อไป ท่านผู้ชมมึง ตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ เอฟ ซี ขอนแก่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ขอนแก่น เลขหลักเข่าทั้งสี่ตัวหนึ่งสามสี่หก เลขที่ออกคือ หกสามหนึ่งสี่ เลขอาจารย์ให้ชุดวินมึงดูค่ะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งสามหกสี่หนึ่งสี่หกสามเลขที่ออกคือหกสามหนึ่งสี่ กลับสลับทีแค่นั้นเองเอาหกสามมาไว้ทั้งหน้าก็คือเป๊ะเลยนะคะ เอ่อเลข ชุดเจาะกับเข่า ตรงตรง เข่าตรงตรงท่านผู้ชมขาได้แป๊บหนึ่ง แอดเอา ปากกา ปากกาคอมเมนต์แอดจะไปใส่นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาบ่ออก นี่ค่ะ หนึ่งสี่ตรงตรงบน หกสามตรงตรงล่างนะคะ ครั้งต่อไปแอดจะนำเสนอของอาจารย์คนเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมติดตามเลยแอดจะเฮ็ดเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่ามันหาบ่มีอีกแล้วที่อาจารย์จะให้ แตกสี่ตัว แตกสี่ตัวที่เห็นเห็นมากกับหนึ่งของแม่เพชร สองของอาจารย์ เอฟ ซี ขอนแก่นนะคะ ของแม่เพชรสองสามงวดขึ้นหลังแตกสี่ตัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของอาจารย์ เอฟ ซี ขอนแก่นก็แตกท่านผู้ชมขามึงดู ตัวเจาะ เจาะกระแตกตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลายท่านหลายคนอาจารย์ก็เอ่อให้เน้นพร้อมเลยค่ะเน้นศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ หก สามแล้วก็ตัวรูดตัววิ่งกับเข่าพร้อมอาจารย์ให้เน้นหนึ่งกับหกตัวร่องศูนย์นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือผลงานของลาวพัฒนาของ เอฟ ซี ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะเอ่อ เอฟ ซี ขอนแก่นเพิ่นก็ทักมาถามแอดอยู่ว่าแอดมีโชคบ่แอดไปเฮ็ดบุญอยู่วัดบ้านหนองหลวงกลับมาค่ำค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เลยบ่ได้เติมเงินบ่ได้จัดโชคบ่มีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะโชคบ่มีวางสั่นเลยโชคบ่มีถ้าโชคมีแอดคือสิจัดที่แรกเอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะสักมื้อหนึ่งตกเป็นของเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมันได้แอดก็บ่ได้หลายเพราะว่าแอดซื้อเลขบ่หลายเทื่อละบาทสองบาทนะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ขอนแก่นผู้ใดที่มีโชคผู้ใดที่ถือกับของ เอฟ ซี ขอนแก่นแอดก็ขอแสดงความยินดีนำเนาะค่ะเนาะขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีชัยไผที่มีโชคกับอาจารย์แล้วแอดเอ่อประมาณว่าอยากบูชาครูอยากแบ่งปันน้ำใจนะคะแอดจะจดเบอร์บัญชีให้ท่านผู้ชมตอนนี้เลยก็ได้เพราะว่าแอดเคยขอแอดเคยขอกับอาจารย์ไว้อยู่แต่อาจารย์เพิ่นบ่ได้ประสงค์เพิ่นบ่ได้มาขอว่านั่นนี่โน่นหรอกค่ะแต่ว่าเอ่อหลายหลายคนที่ขอแอดมาเนาะค่ะเนาะหลายคนที่ขออาจารย์เพิ่นก็เลยให้มาเบอร์บัญชีนะคะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดอยากแบ่งปันน้ำใจให้ เอฟ ซี ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะเบอร์บัญชีเพิ่นเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแอดจะเขียนใส่ต่างหากเลยสามสามสี่ศูนย์สามห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ธนาคารกรุงไทยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้คือของ เอฟ ซี ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่อยากแบ่งปันน้ำใจอยากบูชาครูถ้าอยากโชคอยากหมานต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าแต่ละอาจารย์ที่เฮ็ดสูตรมาให้เฮา บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะเพิ่นอดหลับอดนอนกว่าสิได้มาเป็นตัวเลขจั่งซี้เพราะฉะนั้นถ้าถูกก็บูชาครูเพิ่นก็บ่บ่น่าเกลียดเนาะค่ะเนาะเป็นการแบ่งปันน้ำใจเป็นการดูแลเป็นการให้กำลังใจอาจารย์นะคะก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ดูแลกันเนาะค่ะเนาะเอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้เพิ่นว่าได้น้อยก็บ่เป็นหยังนะคะเอ่อแล้วแต่ความประสงค์แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะแอดเกาลงให้เพราะว่าหลายคนก็ถามหาเลขบัญชีของ เอฟ ซี ขอนแก่นนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะจ้ะนะคะท่านผู้ชมค่ะเออก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะที่มีโชคมีชัยแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยต่อไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางอาจารย์หายากที่สิแตกสี่ตัวจังสี่เนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติว่าผู้เพิ่นที่มีความเอ่อเป็น เอฟ ซี ของ เอฟ ซี ขอนแก่นอีหลีเพิ่นสิเอาไปหมุนเลยเพิ่นแตกแต่แตกตรงๆเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะแอดก็เสียดายเสียดายแห้งๆกับท่านผู้ชมค่ะเว้าซื่อมันหายากเลขสี่ตัวสิแตกสี่ตัวมันหายากอีหลีเอาท่านผู้ชมมึงเอ่อสำนักต่อไปเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิแตกตัวใดสำนักต่อไปเป็นของลุงหมานตัวเลขแนวทางของลุงหมานเขาเขาเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะเขาหนึ่งเขาหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะต่อไปของอาจารย์สมยศเข้าไหมอาจารย์สมยศกับเขาเลขวิ่งเขาซีนะคะเขาเลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างกับแม่นอีหลีเพิ่นให้บน สี่ เลขก็มาสิบสี่เนาะค่ะเนาะต่อไปของ เอฟ ซี เอของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเซียนหนึ่งเจ็ดเก้ากับเขาหนึ่งสี่ตรงๆกับท่านผู้ชมค่ะเราก็บ่ธรรมดาคือกันเนาะค่ะเนาะเขาทุกงวดอยู่เขาหนึ่งสี่ตรงๆปูขุนปูขุนเข้าไหมปูขุนเขาเลขรูดเลขวิ่งเพิ่นให้หกหากับหกมันออกหกสามเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตัวเจาะบ่เขาสู่ต่อไปค่ะปูค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะสรุปแล้วมือนี้แตกได้สะใจคือของ เอฟ ซี ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมค่ะติดตามตอนต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้กดแชร์ไปให้พี่น้องป้องปายเฮามาฮู้จักนำนะคะต่างประเทศในประเทศก็แชร์ออกไปให้เพิ่นมาฮู้จักนำเนาะค่ะเนาะช่วยเหลือกันดูแลกันเฮาเกิดมาในโลกใบนี้นะคะบ่ว่าสิเป็นคนไทยหรือต่างประเทศเฮาก็ดูแลกันเกื้อกูลอุดหนุนกันค่ะท่านผู้ชมค่ะบุญต่อบุญเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ